สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้ คุยหลายๆเรื่องนะครับรวมๆกันนะ ช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้มีเวลาทำนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก องค์นี้ก่อนเลยนี่ให้ดูองค์นี้ก่อน พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขามี แบบแผน มี การวางแผนนะครับในการสร้างนะ ไม่ใช่ว่าสร้างสุ่ม4สุ่ม8นะครับ นี่ ผมจะไล่ตอบคอมเมนต์ของ หลายๆท่านนะครับที่พยายามคอมเมนต์เข้ามานะ เกี่ยวกับเรื่องขอบนะครับ บางท่านก็บอกว่าต้องมีขอบ บางท่านก็บอกว่าไม่มีขอบนะครับ เรื่องนี้ผมเคยย้ำให้หลายครั้งแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องขอบนะครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มที่เรื่องขอบก่อนเลยนะครับ ขอบพระสมเด็จวัดระฆังแท้เนี่ยเขาเป็นกรอบนะครับ มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ประกบหน้าหลัง นะครับ จะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีแม่พิมพ์ เป็นแผ่นแม่พิมพ์หรือแผ่นรองพิมพ์นะครับ ประกบหน้าหลังอยู่ในตลับกดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเนื้อปิ้นหรือว่ามีกรอบกระจกเนี่ย ให้เราเห็นลางๆนะครับ นิดๆเองนะ จะไม่เยอะจนน่าเกลียดนะครับ ทำไมพระสมเด็จวัดระฆังจะต้องสวย ทำไมต้องปราณีตนะครับ เพราะเขาทำถวายพระเจ้าแผ่นดินนะครับ และผู้สร้างก็เป็นถึงสมเด็จพุทธาจารย์นะครับ ผู้ออกแบบเป็นถึงช่างหลวงนะ เพราะนั้นฝีมือไม่ธรรมดานะครับ คุณจะมาช่วยมาเละเทะแล้วมาหลอก คนที่ไม่รู้มันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านจำไว้เลยว่าพระสมเด็จวัดระฆังจะต้องสวย แล้วก็มีเหตุผลทุกตารางนิ้วนะครับ คุณจะไร้เหตุผลไม่ได้นะ พระสมเด็จวัดระฆังคุณจะไร้เหตุผลไม่ได้นะครับ ทุกตารางนิ้วมีเหตุผลหมดเลยนะครับ มีเหตุผลหมดเลย อันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ พิมพ์คะแนน ทุกตารางนิ้วนะครับมีเหตุผล มีการวางแผน มีการสรุปชัดเจนนะครับชัดเจน เพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีใครมานั่งอธิบายให้เราฟังนะครับเราก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องกัน นะครับ ต้องคิดเยอะๆนะครับคิดเยอะๆนะ ทำไมก็ถึงได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินะครับทำไมถึงได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ ถ้าเราเข้าใจจุดนี้นะครับเราก็จะรู้นะครับ เหตุผล ทำไมถึงได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ อันนี้ลักษณะเนี้ยคือ เห็นไหมครับความเรียบร้อยสวยงามนั้นยังไม่ได้นะครับไม่ได้นะไม่ใช่วัดระฆังนะครับนี่บางขุนพรหม นะครับ การที่พระสมเด็จวัดระฆังนั้นได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินั้นเขามีเหตุผลรองรับนะครับ ทั้งความสวย ทั้งพุทธศิลป์นะครับทั้งศาสตร์นะครับมันครอบคลุมครอบจักรวาลหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่เละๆเทะๆนะครับ อันนี้ที่ผมล้างไปแล้วเนี่ย องค์เนี้ยถ้าเห็นกันชัดๆเลยองค์เนี้ยเป็นบล็อกแรกพิมพ์แรกของวัดระฆังนะครับ ตอนที่ผมได้มาใหม่ๆเนี้ยคราบกรุเนี้ยแบบ เกาะ มองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แล้วผมก็ ตัดสินใจล้างนะครับถึงได้เห็นพิมพ์ทรงกันนะ แล้วก็มิติเนี่ยเยอะมากเลยพระองค์เนี้ยมีหลายมิติมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ย ผมจะค่อยๆขยับให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม เนี่ยนะเห็นมิติไหมครับเนี่ยพระเขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าพระมีมิติ เห็นไหมเขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหม มันจะขยับช้าๆนะ ให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับเป็นบล็อกจักรพรรดิสุโขทัยนะครับ เป็นพิมพ์จักรพรรดิสุโขทัย ศิลปะสุโขทัยชัดเจนนะ เนี่ยแล้วผมไม่แต่งเติมอะไรเลยนะครับ พระที่ออกมาจากกรุเนี่ยเขาไม่ได้มีการใช้เลยนะครับ มาเลยเต็มพิมพ์เลย แต่ว่าความหนาความบางสองข้างไม่เท่ากันนะ ฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยจะบางกว่านะครับบางกว่า เนี่ยผมจะค่อยๆขยับให้ทุกท่านได้เห็น เนี่ย อันนี้องค์นี้เป็นต้นแบบของสมเด็จ100 ปีนะ อันเพื่อดูมิติเห็นไหมครับ ด้านข้าง นี่ด้านหลังเห็นไหม นี่ ความเก่าเป็นธรรมชาติแบบเนี้ย พระปลอมทำไม่ได้นะครับก็ทำไม่ได้นะ เนี่ยมีมิติหมดเลยนะครับ เนี่ยมุมเนี้ยคล้ายๆเหมือนกับอกครุฑเศียรบาทเลยนะเนี่ยถ้าเป็นมุมเนี้ยเห็นไหม พระเขามีมิตินะครับ มีมิติมากๆเลย เห็นไหมครับ พระองค์นี้ออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังนะ แล้วก็เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่หรือเจดีย์ใหญ่ก็ได้นะอีกองค์หนึ่งนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นองค์เจดีย์ใหญ่อันนี้คราบกุเนี่ยเดิมๆเลยผมไม่ล้างเลยเพราะผมตัดสินใจยอมล้างไปองค์เดียวแล้ว ที่เหลือผมไม่ได้ล้างเลยนะครับนะคราบกุยังอยู่เลยเห็นไหม เนี่ย วันนี้ผมจะให้ดูแบบชัดๆเลยนะ วันนี้ดูชัดเลย เห็นไหม ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเขาเป็น บริเวณเนี้ยเป็นไอ้นี่นะครับเป็น เนี่ยบริเวณเนี้ยเป็นไอ้ เนี่ยแคลไซต์เนี่ยแคลไซต์เนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ยบริเวณเนี้ยแคลไซต์เนี่ยขึ้นมาเนี่ยบริเวณเนี่ยเขาแคลไซต์เขาขึ้นมานะครับเนี่ยเขาขึ้นมาค่อยๆนะทีนิดทีนิดทีนิดนะครับเนี่ยมา เพราะตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นรอยนะครับเป็นรอยเป็นร่องอักขระนะ ร่องลายพิมพ์นะมันก็เลยขึ้นมาเนี่ย ค่อยๆไหลลงมาเนี่ยคราบกุเดิมๆให้ทุกท่านจดจำไว้เลยว่าประมาณนี้นะครับเนี่ย สันนิษฐานว่าเป็นองค์ต้นแบบของพิมพ์108 ปี เพราะมันคล้ายมากเลยนะครับ พระที่ออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเขามีความคล้ายคลึงกับ พระสมเด็จย้อนยุคนะครับ ให้เพื่อนๆดูช้าๆช้าๆผมจะค่อยหันให้ดูให้ช้าๆนะครับ ให้เพื่อนๆจะเห็นร่องรอย พิมพ์ประกบหน้าหลัง ช้าๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม พิมพ์ องค์เนี้ยพิมพ์จะคล้ายๆย้อนยุค108 ปีนะครับปี2523นะ หลังนี้จะเรียบเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหลังต้องเรียบอย่างนี้นะครับ ขรุขระไม่เป็นไรครับแต่จะต้องเห็นรอยเงากระจกว่าเรียบ เนี่ยรอยเงากระจกเนี่ยต้องเรียบเลยนะครับ จะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นรอยปูไต่อะไรไม่เป็นไรครับ แต่พอเราใช้เรือนกระเนี่ย พอเราใช้แสงกระทบอย่างเงี้ยจะต้องเห็นเป็นเรือนกระจกเลย จะเลี่ยมเลยนะครับเพราะว่าเขามีพิมพ์ประกบด้านหลัง แล้วก็มีรอยพิมพ์ลากนะครับ รอยพิมพ์ลาก ด้านหลังไว้เนี่ย นี่เป็นรอยพิมพ์นะครับ เห็นไหม นี่คือคราบกรุแท้นะครับ แล้วก็มองเผินๆเนี่ย เหมือนพระใหม่นะครับ แต่พอเราเอาพระ ใหม่ย้อนยุคมาเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า เขาเก่ากว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับ เนี่ยเขาเก่ากว่าหลายเท่าตัวเลยเห็นไหมเก่ากว่าหลายเท่าตัวสีเปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ย พอเราเอาย้อนยุคมา เราก็จะรู้เลยว่าเขาเก่ากว่าหลายเท่าตัวเลย เนี่ย เก่ากว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเราก็จะเห็นว่ามันความเก่ามันต่างกันเห็นไหม ความเก่าต่างกันนะครับ ความเก่าต่างกันนะครับ เนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยความเก่าต่างกันนะ คล้ายๆเหมือนกับว่ารุ่นย้อนยุคเนี่ยเขาพยายาม แกะแบบเดิมไว้นะครับ มีการซิกแซกนิดหน่อยนะ เพื่อไม่ให้เหมือนมากนะครับ แต่ว่าจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดไว้นะครับ เป็นการอนุรักษ์อนุสรณ์นะครับ เป็นการอนุรักษ์แบบดั้งเดิมของสมเด็จท่านไว้นะ เห็นไหม จะมีความเก่ากว่านะครับ บางคนเห็นพระอย่างนี้คิดว่าเป็นพระใหม่ไม่ใหม่นะครับ เราอย่าลืมนะครับว่าสมเด็จวัดระฆังนั้นเป็นเนื้อปูนนะครับเป็นเนื้อปูนแกร่งนะครับ การเสื่อมสภาพการย่อยสลายนั้น ยากมากๆนะครับ ร้อยกว่าปีเนี่ยเสื่อมสภาพหรือว่ายุบย่นเนี่ยเพียงเล็กน้อยเองนะ สิ่งที่มันยุบย่นลงไปเนี่ยมันคือพวก ขี้ผึ้งเทียนชัยนะครับหรือว่าน้ำมันประสาน นะครับน้ำมันยางนะที่จะเสื่อมสภาพ หดตัวเข้าหากันนะครับส่วนเนื้อปูนอยู่ไงก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ คงความสภาพความใหม่ไว้นะครับ แต่ความเก่า จะอยู่ด้านในเราต้องขยายนะครับใช้กล้องกำลังขยายแล้วเราจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยเน่าเลย นะครับเรื่องนี้ผมเคยอธิบายหลายหนแล้วนะว่า ความเก่าจะอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในเนื้อนี้นะครับเราจะต้องขยายนะครับผมเคยทำ รูปขยายให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับทุกท่านจะเห็นเลยว่าเนื้อนี่เน่าหมดเลยนะครับภายนอกเนี่ยสะอาดมากเลยเนี่ยภายนอกดูสะอาดตานะครับพระแท้ร้อยกว่าปีเนี่ยพระทันยุคเนี่ย แต่ภายในเน่าเลยครับพอขยายมันเน่าเลยแล้วก็เห็นเกล็ดแม่คะนิ้ง ที่เป็น หลักฐานของแคลไซต์นะครับ3 step นะแคลเซียมเป็นอะลาโกไนต์จากอะลาโกไนต์เป็นแคลไซต์เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับจะขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเหมือนแม่คะนิ้งเลย เนี่ย แล้วก็ผมสังเกตนะ เดี๋ยวผมขอพูดเรื่องนี้นะ ผมสังเกต หลายๆท่านที่นำพระ ไปขายเซียนเนี่ย ส่วนมากจะไม่ค่อยได้รับซื้อนะ เป็นพระแท้ด้วยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ ส่วนมากจะรับซื้อพวกที่มีเลี่ยมทองนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่า อาจจะได้เปอร์เซ็นต์จากทองตรงนั้นด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมสังเกตดูเซียนหลายๆท่านนะ ถ้าเขาจะเช่าเนี่ยพระตรงนั้นจะต้องเลี่ยมทองนะครับเขาถึงเช่าไปนะ ทุกท่านก็ลองเอาสูตรเลี่ยมทองไปขายดูนะครับ เอาผมสังเกต หลายท่านเลยนะที่เป็นเซียนนะเวลาเขาเช่าก็จะเช่าที่แบบมีทอง ที่แบบเลี่ยมทองไปด้วยยิ่งทองเก่ายิ่งดีเลยนะ มันเหมือนกับว่าเขาได้เปอร์เซ็นต์เขาได้กำไรจากเปอร์เซ็นต์ทอง อันนั้นด้วยนะ แล้วก็อาจจะได้กำไรจากพระด้วยได้2ต่อนะประมาณนั้นนะ แต่ผมสังเกตนะ ถ้าพระไปล้นๆเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้เช่าหรอก ลองใช้สูตรผมนะครับลอง เอาพระเลี่ยมทองไป ขายดูนะครับ และหลายท่านเนี่ยจะไม่ค่อย ได้ถูกเช่าเพราะว่าเป็นพระเปลือยๆไป ผมว่าน่าจะมีส่วนนะครับ อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้เป็นสังกัจจายนะครับสังกัจจาย ตูดยันนะนะครับ กระจายหลวงพ่อเงินนะครับ สวยมากนะครับดูองค์เล็กนิดเดียวเองนะครับแต่ดูช่างที่เขาแกะครับสวยมากนะครับ ปราณีตมากๆเลย เนี่ยปราณีตมากๆเลยนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูเฉพาะพระแท้กันเนี่ย เพื่อนๆจะได้ติดตานะครับจะได้ติดตานะ มา ต่อไปเป็นอันนี้หลวงปู่ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะบ้าง ตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะบ้างนี่ นี่ นี่ ของแท้ให้ดูเลย ไหมครับ เห็นไหมเห็นรอยนิ้วมือไหมเนี่ยตอนนี้เขาเอาขึ้นมาจากน้ำเนี่ย เนี่ยเป็นรอยนิ้วมือจับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ทุกองค์เป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ เห็นไหม องค์เนี้ยที่ผมบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษอ่ะองค์เนี้ย เนี่ยจัมโบ้แช่น้ำว่านแล้วก็เคลือบผงบางขุนพรหมเนี่ย เขาเคลือบเพราะว่ากันเนื้อลุ่ยเนื้อว่าน หลุดลุ่ยนะครับ ต้องอาศัย ผงเคลือบบางขุนพรหมระฆังบางขุนพรหมเนี่ย เห็นไหมพิมพ์โหดูดิ เห็นยันไหมครับยันนี่ลึกเด้งเลยนะครับดูดิ สวยมากนะครับลายเสือนะ สมัยก่อนเซียนบางท่านเขาเรียกลายเสือกัน เนี่ย ลึกมากนะครับพิมพ์ลึกมากนะครับเพื่อนๆดูสังเกต สะดือนะครับสะดือไม่กลมนะสะดือไม่กลมนะครับ จะทะแยงเยื้องมาทางซ้ายมือเรานะเนี่ย เห็นไหม โอเค แล้วก็ มีคอมเมนต์มีคอมเมนต์มาอีกแล้วนะครับมีคอมเมนต์มาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ ขอบ ผมก็ว่าจะไม่พูดเรื่องขอบแล้วก็ต้องพูดอีกนะครับ เนี่ย ขอบพระเนี่ยแม้ตั้งแต่ ซุ้มกอมาเลยนะครับ ซุ้มกอหรือว่า พระรอดนะครับ เป็นศิลปะตัวเดียวกันเลยนะครับ ทั้งซุ้มกอทั้งพระรอดเนี่ยเป็นศิลปะตัวเดียวกันเลยนะครับก็คือการตัดตกขอบนะครับมันเป็นศิลปะมาตั้งแต่สมัยล้านนาก็สุโขทัยมาแล้วนะครับ เขาก็ยึดหลัก การตัดตกขอบ เป็นศิลปะนี้กันมานะครับจนกระทั่งมาถึงสมเด็จพระระฆังก็ใช้นะครับคือวิธีการตัดตกขอบนะครับ เราจะเห็นบริเวณ ขอบพระซ้ายมือเราเนี่ย จะเหลือขอบนะครับ จะเหลือขอบทะแยงนะครับ ส่วนด้านเนี้ย จะไม่เห็นขอบ เนี่ยด้านเนี้ยจะไม่เห็นขอบ เนี่ย เขาใช้ศิลปะตัวเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ย พระรอดนี่ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยใช้ศิลปะตัวเดียวกัน สมเด็จพระระฆังก็ใช้ศิลปะตัวเดียวกันนะครับ เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านซ้ายมือเราเนี่ยขอบด้านซ้ายมือเราจะเหลือจะเห็นปิ้นมานิดนึงเห็นไหม ส่วนด้านขวาเนี่ยเราจะไม่เห็นขอบเลยเพราะว่าเป็นการตัดตกขอบนะครับ เป็นการตัดตกขอบนะครับ เห็นไหม ถ้าใคร เรียนรู้หลักการสร้างนะครับหรือว่าพุทธศิลป์นะคุณจะได้เปรียบคนอื่นๆนะครับแล้วคุณจะหาพระแท้ได้ นะครับคุณต้องเริ่มจากการศึกษาศิลปะหรือว่าพุทธศิลป์ก่อนนะครับ กรรมวิธีการสร้างนะครับค่อยๆไล่ไป แล้วคุณจะหาพระแท้เจอนะครับ เพราะส่วนมากพระปลอมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้หรอกครับเขาก็ทำทื่อๆมาเลย จะขาดในหลักของ ศาสตร์ของศิลป์นะครับพระปลอมมาส่วนใหญ่จะขาดพวกนี้ โดยเฉพาะ เลขศาสตร์เนี่ย โดยเฉพาะเลขศาสตร์เนี่ย ขอบทั้งสี่ด้านเนี่ย เป็นเลขศาสตร์นะครับคุณไปฝนทิ้งเนี่ยเลขมันตกนะครับ มงคลมันหายนะครับมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย แล้วพอวัดออกมาสี่ด้านเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วมันจะกลายเป็นมงคลเนี่ยผมย้ำไม่รู้กี่รอบนะครับเกี่ยวกับขอบเนี่ย ผมย้ำไม่รู้กี่รอบเกี่ยวกับขอบเนี่ย ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะ แต่พระสมเด็จวัดระฆังที่ออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังก็สอนผมหมดเลยครับสอนผมหมดเลย ผมรู้หมดเลยว่าสร้างยังไงแล้วใช้ศาสตร์อะไรก็เพราะสมเด็จวัดระฆัง ที่ออกมาจากกรุเนี่ยแหละครับเขาเป็นคนสอนผมเองนะเนี่ย กระทั่งขอบเนี่ย ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่า เหตุผลที่จะต้อง ทำไมต้องขนาดเท่านี้นะครับสุดท้ายผมก็รู้นะ เห็นไหมผมพยายามบอกทุกท่านนะครับเกี่ยวกับการหาพระแท้นะ ทีละอย่างแต่ว่าบางอย่างที่มันเป็นความลับก็ต้องเก็บไว้นะครับบอกไม่ได้นะ บางอย่างเนี่ยต้องเก็บไว้เป็นความลับเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะ ทุ่งน้อย พวกนี้ผมพยายามให้ดูของแท้หมดนะครับทุกท่านจะได้ ติดตานะ วัดทุ่งน้อยเนี่ย นะครับ วัดทุ่งน้อยเห็นไหม อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณ โอเคนะครับ เรื่องขอบนะผมเน้นเรื่องขอบนะครับ เน้นเรื่องขอบนะครับ แล้วก็อันเนี้ยตอนนี้ที่ว่า องค์นี้ นี่ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหมนะใครอย่ามองเป็นวัดระฆังนะครับเป็นบางขุนพรหมนะ เป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่ เห็นไหม บางขุนพรหมนะครับวัดระฆังบางขุนพรหม บางขุนพรหมนี่เขามีการแต่งพิมพ์เพิ่มนะ ที่จะทำซุ้มหนาเลยเห็นไหม แต่องค์พระจะเล็กเรียว ครับบางขุนพรหมนะ นี่ วัดระฆังบางขุนพรหมเห็นไหมบางขุนพรหมเนื้อจะหยาบ จะออกทรายๆซุยๆนะครับเนื้อจะหยาบ แล้วก็ขอบนี้ก็จะไม่เรียบแน่นสวยเหมือนวัดระฆังเห็นไหมดูนะครับอันนี้ นี่เห็นไหมจะซุยๆอย่างเงี้ยเนี่ยบางขุนพรหมเนี่ยจะซุยๆถ้าวัดระฆังนี่แน่นเลยเห็นไหมครับแน่นเลยแล้วหลังนี่เลี่ยมมันเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมมันต่างกันนะครับเขาถึงได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเห็นไหม ถึงได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเพราะอะไรครับเขาสวยกว่าเนื้อเนี่ยละเอียด smooth เลยนะครับ ดูดิ เนื้อละเอียด smooth เลย เห็นไหมฮะ มันต่างกันนะเห็นไหม บางขุนพรหมนี้หลังนี้ยับเลย แต่ว่าวัดระฆังหลังเลี่ยมเห็นไหมครับหลังเลี่ยมเลย อันนี้พอตะแคงเนี่ยให้แสงกระทบเนี่ยเห็นไหม หลังวัดระฆังจะเลี่ยมหลังบางขุนพรหมจะหยาบ ที่เขาเรียกกันรอยอะไรอะ รอยก้างปลารอยตะขาบอะไรกันเนี่ย เรียกกันไปต่างๆนานานะครับ เห็นไหม มันต่างกันนะครับ เนื้อจะหยาบมากเลยบางขุนพรหมออกทรายๆนะครับ เนื้อคล้ายๆเหมือนกับ ออกไปทาง สังฆราชสุกนะ เนื้อนะครับ ต่างกันนะครับวัดระฆังกับบางขุนพรหม โอเคนะครับก็ ผมเคลียร์เรื่องอันนี้พระแท้นะครับพระแท้นะผมเคยลงไปแล้วแล้วในมีคอมเมนต์มาว่าเป็นพระปลอมเนี่ย นี่พระแท้นะครับ จากวัดนะบางขุนพรหมนะ ผมเคลียร์แล้วนะเรื่องขอบนะ เรื่องขอบถ้าขอบเละเทะเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ใช่อาจจะเป็นพระแท้แต่ไม่ใช่สมเด็จท่านสร้างนะครับ อาจจะเป็นพระแท้จากวัดอื่นหรือว่า ล้อพิมพ์กันนะครับซึ่งความรู้เขาอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าสมเด็จท่านนั้นมีความรู้สูงมากนะครับสรุปนะเกี่ยวกับเรื่องขอบนะถ้าขอบเละๆเทะๆมาเนี่ย ไม่เป็นมงคลหรือว่าขาดความรู้เนี่ยนั่นไม่ใช่ท่านนะครับ เป็นวัดอื่นสร้างแล้วก็เป็นการล้อพิมพ์ ต่างๆของวัดต่างๆนะครับซึ่งไม่ใช่ท่านนะครับท่านนั้นความรู้สูงมากนะครับสมเด็จพุทธาจารย์นะครับ แล้วก็ศิลปะของท่านนะครับศิลปะการตัดตกขอบนะครับ โอเคนะ คลิปนี้ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ